เข้าใจง่ายนะคะ Audit สนุกและครบทุกข้อกำหนดค่ะ วันนี้นะคะดิพาทุกคนมาที่ข้อกำหนดที่ว่าด้วยเรื่องของการออกแบบจ้า ก็ข้อกำหนดข้อนี้นะคะ เรา Audit ใคร Audit อย่างไร และอะไรคือประเด็นปัญหานะคะ ไปดูกันค่ะ ออกแบบจ้า 8.3 ออกแบบนะคะ มีหมายเหตุข้างบนไว้นะคะ ก็คือสามารถขอยกเว้นได้ค่ะ ในกรณีที่องค์กรของคุณไม่มีการออกแบบค่ะ ก็คือเรารับเป็น drawing จากลูกค้าเลย เรารับเป็นสูตรการผลิตจากลูกค้าเลย แล้วก็เขียนบอกนิดนึงนะคะ ในscope หรือ quality manual นะคะ ว่าขอยกเว้นข้อกำหนดข้อนี้นะจ๊ะ ไม่ต้องมาตรวจฉันนะ ฉันไม่มีการออกแบบนะคะ แต่หากแม้ว่ากระบวนการในองค์กรของคุณนะคะมีการออกแบบนะคะ เราก็ต้อง audit ข้อนี้นะ ก็สิ่งที่ขอดูน่าจะมี procedure ค่ะ แล้วก็มีขั้นตอนค่ะ มี drawing มีสูตรการผลิต มีการทวนสอบ แล้วก็เอกสารการยืนยันต่างๆ เริ่มแรกก็คือให้เขาอธิบายค่ะว่า วิธีการเมื่อได้รับงานจากลูกค้ามาเนี่ย เรามีวิธีการอย่างไรที่จะออกแบบให้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ขอดูแผนงานค่ะ ขอดูการจัดเตรียม Input ที่ใช้ในการออกแบบนะคะ เรามีการรวบรวมกฎหมายที่เกี่ยวข้องหรืออะไรที่เราใช้ประกอบในการออกแบบนี้ไหมนะคะ เสร็จแล้วพอเราออกแบบปุ๊บเนี่ยแบบของเราอะค่ะ มีการทวนสอบว่าตรงตาม Input ที่เข้ามาไหม หรือว่าตรงตามความต้องการของลูกค้าไหม สุดท้ายค่ะ ถ้าลูกค้าขอเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเฟสของการออกแบบเนี่ย เรามีการบันทึกข้อมูลนี้อย่างไรนะคะ ก็อาจจะยากนิดนึงนะ ก็ต้องเลือกคนที่ audit เรื่องนี้แบบที่เข้าใจหรือว่าสามารถอ่าน drawing ได้นะคะ Major ค่ะไม่มีเรื่องนี้เลย ไม่มีกระบวนการการควบคุมการออกแบบเลย ตามยถากรรมล้วนๆนะคะMinor CAR ค่ะ คือขั้นตอนบางตัวเนี่ยตกหล่นหรือว่าขาดหายไปนะคะ ไม่มีการทวนสอบ ไม่มีแผนงานตกหล่นหายไป ส่วน Observe นะคะ ก็มีการ Error ของข้อมูลบ้างในส่วนของการออกแบบนะคะ และนี่คือวิธีการ Audit ข้อ 8.3 ที่ว่าด้วยเรื่องของการออกแบบนั่นเองค่ะ ไปทำให้ถูกต้องนะจ๊ะ